ในวันนี้แมทจะมาไล่์ฟังกันครับว่าเรื่องตักกาศาสร์มันอยู่ใกล้ตัวเราตรงไหนบ้างครับต่อจากเรื่องจำนวนจินภาพกับเรื่องภาคตักรวยนะครับแล้วก็จะมาดูกันต่อว่าไอเรื่องจริงเท็จ และหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อหรือว่าตารางค่าความจริงอะไรอย่างนี้เนี่ยมันได้ถูกเอาไปใช้ในชีวิตจริงตรงไหนกันบ้างครับซึ่งก็เหมือนเดิมครับผมจะยกตัวอย่างมาพูดสาเรื่องด้วยกันครับเริ่มจากอันที่ใกล้ตัวเรามากมากก่อนเลยก็คือเรื่องการให้เหตุผลและตรรก,กะวิบัติแล้วก็จะไปต่อกันที่การออกแบบวงจรภายในคอมพิวเตอร์แล้วก็จะมาปิดท้ายด้วยเรื่องการแก้ปัญหายากๆอย่างเช่นซุโดกุหรือว่าการจัดตารางเวลาครับ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับหลักตรักศาสตร์อย่างไงบ้างก็รอติดตามชมได้เลยครับว่าเราจะเรียนตรักศาสตร์ไปทําไมครับหัวข้อเรื่องตรักศาสตร์เนี่ยมันเป็นหัวข้อที่ชนะการโหวตมาจากเราเมมเบอร์ของเราครับถ้าใครอยากจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้ได้ร,วร,วร่วมกันโหวตหัวข้อวิดีโอที่เราอยากดูไปพร้อมๆกับได้ดูตอนใหม่ทุกตอนคอนคนอื่นไปสัปดาห์เลยเนี่ยนะครับก็สามารถกดสมัครเป็นเมมเบอร์เพื่อสนบส่วนุนคอนเทนต์ของช่องแมเล่าให้ฟังได้ในปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยครับ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินประโยคประมาณนี้กันนะบ้างครับก็ในเมื่อตอนนี้ยังไม่มีคนพิสูจน์ได้ว่าผีไม่มีอยู่จริงก็แปลว่าพูดผีปีศาจเนี่ยมันต้องมีอยู่จริงแน่ๆเลยหรือไม่ก็อาจจะเป็นประโยคอื่นที่มีใจความประมาณนี้นะครับแต่ว่าถึงด้วยส่วนตัวแล้วเราจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็ตามอะประโยคนี้มันน่าจะสะกิดให้เราคิดนิดหนึ่งแหละครับว่าการน่าเหตุผลแบบนี้มันฟังดูแปลกๆครับ เพราะว่าการที่มนุษย์เราขาดความสามารถในการพิสูจน์ว่ามันมีหรือว่าไม่มีพูดผีอยู่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความเป็นจริงของโลกใบนี้เลยครับจริงๆแล้วผีมันอาจจะมีอยู่จริงๆก็ได้แค่ว่าเราหามันไม่เจอเองหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดผีมันไม่มีอยู่จริงจริงเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการยากมากๆครับที่เราจะพิสูจน์การไม่มีอยู่จริงของพูดผีปีศาจครับหรือก็คือข้อสรุปที่เราได้จากการให้เหตุผลแบบนี้เนี่ย มไม่เป็นเหตุเป็นผลครับหรือว่าถ้าเราจะลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่ซับซ้อนน้อยลงมากว่านี้นะครับสมมติว่าผมบอกว่าถ้าเกิดสมชายเป็นชาวมุสลิมแล้วสมชายจะไม่กินหมูนะครับในโลกความเป็นจริงเนี่ยมันะอาจจะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะสมมุติไปก่อนว่าประโยคนี้มันเป็นจริงเสมอครับทีเนี้ผมมีคําถามครับว่าการน่าเหตุผล3มแบบที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ย มันมีแบบไหนใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้บ้างครับ 1. ผมเห็นสมชายเขากินหมูทุกวันเลยเพราะฉะนั้นสมชายต้องไม่ใช่ชาวมุสลิมแน่แนสองสมชายเขาไม่ใช่ชาวมุสลิมก็แปลว่าเขาคงกินหมูได้แหละสตั้งแต่เกิดมาเนี่ยสมชายเขาไม่เคยกินหมูเลยสักคำหนึ่งเพราะงั้นสมชายต้องเป็นชาวมุสลิมชัวร์วเลย ถ้าเกิดคนไหนอยากได้เวลาคิดเพิ่มอีกนิดหน่อยก็กดโพสต์ได้เลยนะครับแต่ว่าเฉลยนะครับก็คือมันมีแค่การให้เหตุผลตามข้อแรกครับที่เป็นเหตุเป็นผลส่วนอีก2ข้อที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นการให้เหตุผลที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลหรือว่าตรรก,กะวิบัติ logical fallacy นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆผมเล่าได้อีกยาวๆเลยครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากฟังเรื่องนี้ต่อเร็วๆนี้เนี่ยผมฝากมาคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้านล่างหน่อยนะครับแต่ว่าในเคสที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้เราก็เห็นได้ไม่ยากครับว่าทำไมข้อ2กับข้อ3เนี่ยมันถึงผิดเพราะว่าถ้าเกิดสมชายเขาเป็นวีแกนหรือว่าเขาชอบกินมังสวิรัตเนี่ยก็คือจบเลยครับเราเห็นได้ชัดๆเลยว่าข้อสรุปพวกนี้มันผิดชัวๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดปัญหาของเรามันเริ่มซับซ้อนขึ้นมาเนี่ยนะครับวิธีการหักล้างด้วยการยกตัวอย่างแย้งเนี่ยมันก็อาจจะเอามาใช้ไม่ได้ทุกครั้งครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมบอกว่าคนไทยบางคนเป็นคนฉลาดแล้วก็มีคนฉลาดบางคนเป็นคนขี้โกงนะครับผมถามว่าเราจะสามารถสรุปได้หรือเปล่าว่ามีคนไทยบางคนเป็นคนขี้โกงครับอะ,ะเฉลยนะครับคำตอบก็คือไม่ได้ครับ จากความจริงสองข้อแรกเนี่ยมันไม่จําเป็นเลยว่าเราจะต้องมีคนไทยบางคนเป็นคนขี้โกงครับถ้าเกิดคนไหนตอดถูกเนี่ยก็เยี่ยมไปเลยครับแต่ว่ามันก็ไม่แปลกเลยครับที่บางคนเขาอาจจะฟังไปเพลินๆและคิดว่ามันเป็นจริงครับซึ่งวิธีการที่เราจะเอาตรรกศาสตร์ก็มาช่วยคิดว่าการให้เหตุผลที่เราเจอมันใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายวิธีเลยครับอาจจะเป็นการวาดแผนภาพ, gram, พเวนเดียแกรมเพื่อยกตัวอย่างหักหล้างก็ได้ แบบนี้แล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเกิดความเป็นจริงมันเป็นตามในรูปนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่าไม่มีคนไทยคนไหนเลยเป็นคนขี้โกงครับหรือว่ายัางในเคสก่อนหน้านี้เราก็อาจจะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นประโยคสัญ,ญลักษณ์ก็ได้เพื่อที่ว่าเราจะเอากฎเกณฑ์ทางตรรกศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยจับทําให้เราสามารถมองอะไรๆได้เฉียบขาดขึ้นว่าการให้ผลแบบไหนมันถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องครับ เพราะว่าการเขียนแทนภาษาพูดด้วยสัญลักษณ์เนี่ยมันก็จะเป็นการแบ่งเบากําลังสมองของเราทําให้เรามีเนื้อที่ในสมองมากพอที่จะเอาไปใช้ในการคิดการคำนวณต่างๆอย่างที่ไลบานิสเขาเคยพูดเอาไว้ครับแล้วคนที่มีตรกกะดีๆเนี่ยนะครับนอกจากว่าเขาจะเป็นคนที่พูดจานหนักแน่นน่าเชื่อถือจะเถียงกับใครก็ชนะแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เหมาะสมกับการเป็นนักกฎหมายมากๆครับเพราะว่าตรกกศา์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่สําคัญมากๆของนักกฎหมายเดี๋ยวเขาจะต้องแตกแขนงออกมาเป็นวิชานิติตักกศาสตร์กันเลยครับเพราะว่าเหตุผลเนี่ยมันคือวิญญาณของนักกฎหมายที่จะช่วยให้นักกฎหมายเข้าใจคําว่าตรงประเด็นนอกประเด็นหรือว่าการหลอกล่อให้หลงประเด็นเพื่อที่เขาจะได้สามารถตัดสินความได้อย่างไม่ผิดพลาดนั่นเองครับเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องคอมพิวเตอร์ครับ เราหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันมานะครับว่าข้างในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะใช้เลขฐาน2ก็คือ0กับ1ในการคำนวณต่างๆของมันทุกอย่างเลยครับซึ่งผมก็จะมาเล่าให้ฟังกันแบบคร่าวๆนะครับว่าหลักการทาง,งานจริงๆของมันคืออะไรแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับตรรกศาสตร์ตรงไหนครับ ลึกลงไปในระดับพื้นฐานที่สุดของคอมพิวเตอร์หรือว่าชิ้นส่วนภายในของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับมันก็จะมีสถานะที่เป็นไปได้อยู่2อย่างด้วยกันครับก็คือมีหรือว่าไม่มีไฟไหล,หลผ่านครับซึ่งเราก็จะแทนมันด้วยตัวเลข1หรือไม่ก็ด้วยค่าความจริงจริงตอนที่มันมีไฟแล้วก็เลข0หรือว่าค่าความจริงเท,ท็จเมื่อมันไม่มีไฟครับ แล้วสลัคอมพิวเตอร์เนี่ยการคำนวณขั้นพื้นฐานแบบเบสิกสุดเลยเนี่ยนะครับมันก็คือการบวกเลขครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันจะใช้เลขฐาน2ในการคำนวณ 0+ 0บวกได้0 0บกหหรือว่า1-0วก0ก็จะได้1เท่ากันทั้งคู่แล้วก็1-1บวก1จะได้1-0ฐาน2ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ2ในเลขฐาน10ครับ ทีนี้สังเกตนะครับว่าเลขหลักซ้ายของผลลับเนี่ยมันจะมีหน้าตาเหมือนกับตารางค่าความจริงของตัวเชื่อมและในวิชาตรรกศาสตร์เลยครับก็คือมันจะให้ค่าจริงเฉพาะตอนที่ตัวตั้งมันเป็นจริงทั้งคู่เท่านั้นครับ แล้วส่วนผลลัพธ์หลักขวาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวเชื่อมหรือไม่ก็ภาษาอังกฤษคือ exclusive or เป็นตัวเชื่อมที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักกันนะครับแต่ว่าข้อสรุปเนี่ยก็คือเราสามารถบวกเลขฐาน2ได้โดยการใช้ตัวเชื่อมทางตรรกศาสตร์2ตัวนั่นเองครับ เพราะงั้นด้วยไอเดียนี้แหละมันก็เลยมีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราเรียกว่าลอจิเกตหรือว่าประตูสัญญาณตรกกะครับที่มันจะทําหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างโลกของตักกศาสตร์กับโลกของวงจรไฟฟ้าอย่างเช่นแอนเกตหรือว่าประตูและเนี่ยนะครับมันก็จะมีขาอินพุต2ขาที่รับไฟเข้ามา A กับ B เนี่ยน,นะครับเสร็จแล้วมันก็จะส่งไฟออกไปถ้าเกิดมีไฟไหลเข้ามาทั้ง2ขาพร้อมกันเท่านั้นครับหรือก็คือมันได้ทําหน้าที่เหมือนกับตัวเชื่อมและในวิชาตรรกศาสตร์นั่นเองครับผมคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับว่าทําไมโลจิกเกตมันถึงทํางานอย่างนั้นได้แต่ว่าเอาคร่าวๆเนี่ยก็คือเขาจะใช้ไดโอดหรือไม่ก็ทรานซิสเตอร์เข้ามาช่วยครับ โดยที่คณิตศาสตร์ขแขนงที่เราใช้ในการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยวิชาตรรกศาสตร์เนี่ยมันก็คือดิจิตอลลอจิกหรือว่าตรรกศาสตร์ดิจิตอลครับซึ่งตัวอย่างของความรู้จากวิชาเนี้ก็คือมันทําให้เรารู้ว่าเราสามารถออกแบบวงจรไฟฟ้าที่ให้ผลลัพธ์อย่างที่เราอยากได้ได้เสมอด้วยการใช้โลจิกเกตแค่ประตูและหรือแล้วก็นิเศษเท่านั้นเองครับ ชุตัวอ,อย่างนะครับสมมุติว่าเราจะจัดการประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะต้องสร้างปุ่มกดให้กรรมการกดให้คะแนนผู้สมัครทีละคนโดยที่เขาจะผ่านเข้ารอบเมื่อเขาได้รับคะแนนโหวตจากกรรมการอย่างน้อย2ใน3คนแล้วก็จะต้องไม่รวมประธานผู้จัดงานที่เป็นกรรมการคนที่4เนี่ยเขาปรับตกครับ จากสเปคของระบบแบบนี้นะครับแล้วก็จะเขียนออกมาเป็นตารางค่าความจริงได้ตามนี้ครับถ้าเกิดกรรมการเขาไม่กดปุ่มแล้วก็จะเขียนแทนด้วยเลข0แต่ว่าถ้าเกิดเขากดมันก็จะเป็นเลข1น,นะครับซึ่งตารางนี้มันก็จะถูกแปลงเป็นประพจน์บูลีนได้แบบนี้ ซึ่งผมจะขอไม่ลงรายละเอียดนะครับว่าเราเขียนประพจน์บูลีนออกมาน,นี้ได้ยังไงแต่ว่าเราจะสามารถเอาประพจน์บูลีนอันนี้เนี่ยไปประกอบขึ้นมาเป็นวงจรไฟฟ้าจริงๆได้ด้วยกันเอาโลจิกเกตมาต่อกันตามประพจน์บูลีนเลยครับซึ่งการทํางานของคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ข้างในมันก็ใช้หลักการคล้ายๆกันแบบนี้นี่แหละครับใช้หลักต,กตรรก์กับพี่ชคณิตบูลีนเป็นพื้นฐานที่สุดในการทําง,งานของมันซึ่งก็ด้วยเหตุผลนี้แหละมันก็เลยทําให้วิศวกรคอมพิวเตอร์เขาน่าจะต้องเรียนตรรกาตร์ดิจิตอลกันมาหมดทุกคนเลยครับ แล้วเราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือจริงๆแล้วเราสามารถเอาตัรก,กษาสตร์เนี่ยมาช่วยแก้ปัญหายากๆได้หลายอย่างมากเลยครับยกตัวอย่างอันที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันนะครับก็คือเกมสุดคกนั่นเองครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยนะครับสุดรกูเนี่ยมันก็คือเกมพัซเซิลที่เราจะต้องเติมเลข1-9ลงไปในช่องตารางครับโดยที่เราจะมีข้อจํากัดอยู่ว่าเราห้ามมีเลขซ้ากันในกล่อง ในแถวหรือว่าในคอลัมน์เดียวกันครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราดูที่ช่องนี้นะครับเรารู้ว่าข้อจํากัดของช่องนี้ก็คือมันห้ามมีเลขซ้ํากับเลขตัวอื่นที่อยู่ในกล่องเดียวกันเขียนออกมาเป็นประพจน์ทางตรรกศาสตร์ได้ตามนี้นะครับคือมันต้องไม่ใช่เลข2และมันต้องไม่ใช่เลข3และมันต้องไม่ใช่เลข4อะไรอย่างนี้ครับแล้วเราก็อย่าลืมนะครับว่ามันก็ห้ามซ้ำกับช่องที่เรายัางไม่รู้คำตอบด้วยครับ ต่อมาแล้วก็จะมาใส่ข้อจํากัดตามแถวของมันก็คือมันจะเป็นเลข1ซ้าอีกไม่ได้แล้วก็ห้ามซ้ำกับช่องว่างอื่นๆในแถวเดียวกับมันนะครับส่วนตามหลักของมันเนี่ยก็เหมือนกันครับเป็นเลข6ซ้าไม่ได้แล้วก็ห้ามซ้ากับช่องอื่นครับพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ประพจน์ทางตรรกศาสตร์ออกมาอันนึงที่แทนข้อจํากัดของช่องนี้1ช่องครับ แล้วถ้าเกิดเราทำแบบเดียวกันนี้กับช่องอื่นๆในตารางไล่ไปทีละช่องนะครับเราก็จะได้ประพจน์ตรรกศาสตร์อันหนึ่งที่ยาวมากๆที่มันจะเป็นตัวแทนของข้อจํากัดทั้งหมดของตารางสุดกุกขอันนี้ทั้งตารางเลยครับโดยที่สาเหตุที่เราอยากจะทำแบบนี้เนี่ยก็คือประพจน์ทางตรรกศาสตร์มันเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะสามารถเอาคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยแก้เกมสุดุกข์ได้ครับ ในทางคอมพิวเตอร์ไซเอนส์นะครับเราจะเรียกปัญหาทํานองนี้ว่า Boolean satisfiability problem mm hmm. เรียกกย่อว่า SAT หรือแปลเป็นไทยว่าปัญหาความสอดคล้องทางบูลีนครับ ก็คือถ้าเกิดเรามีประพจน์ยาวๆอยู่อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเราอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะสามารถหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยๆที่มันจะทําให้ทุกอย่างสอดคล้องไม่มีอะไรขัดแย้งกันเองแล้วก็ไปทําให้ประพจน์เต็มๆของเราเนี่ยมันมีค่าเป็นจริงได้ครับซึ่งในภาษาของเกมซูดกุของเราเนี่ยการแก้ปัญหาความสอดคล้องทางบูลีนมันก็จะมีค่าเท่ากับการหาคําตอบของเกมซูดกุครับ เพราะว่าค่าความจริงของประพจน์ย่อยๆที่ทําให้ประพจน์ข้อจํากัดยาวๆของเรามันไม่ขัดแย้งกันเองเนี่ยมันก็คือคําตอบของสุดรกุกระดานนั้นนั่นเองครับแต่ว่าปัญหาความสอดคล้องทางบูลีนเนี่ยมันก็ไม่ได้เอามาใช้แก้เกมสุดรกุแค่อย่างเดียวครับ เพราะว่าปัญหาแบบที่คล้ายๆกันอย่างเช่นปัญหาการจัดตารางงานหรือว่า Optimal Job S c h e d u l i n g ที่เราจะต้องลงตารางเวลาว่าเครื่องจักรเครื่องไหนจะทำงานอะไรเมื่อไหรเนี่ยนะครับซึ่งเราก็อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างอย่างเช่นเครื่องจักรเครื่องหนึ่งมาอาจจะทำงานไม่ได้ทุกชนิดหรือว่างานบางอย่างมาอาจจะต้องเสร็จก่อนหรือว่าเสร็จหลังอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราสามารถแปลงข้อจำกัดพวกนั้นน่ะ ให้กลายเป็นประพจน์บูลีนเหมือนในกรณีของเกมสุด oku ได้เนี่ยเราก็จะสามารถแก้มันได้ด้วยการแก้ปัญหาความสอดคล้องทางบูลีนเหมือนเดิมครับซึ่งปัญหาออพติมอลจ็อบสเ d ดูลิ่งเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เราต้องแก้กันจริงๆอยู่ตลอดเวลาครับโดยเฉพาะตามโรงงานสายการผลิตซัพพลายเชนแมเนจเมนต์หรือไปจนถึงการจัดตารางรันเวย์ให้เครื่องบินลงจอดเนี่ยทั้งหมดนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็นปัญหาแบบออพติมอลจ็อบสเ d ดูลิ่งทั้งนั้นเลยครับ เพราะงั้นในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็เลยอยากจะแก้ปัญหาความสอดคล้องทางบูลีนให้ได้คําตอบออกมาถูกต้องแล้วก็รวดเร็วที่สุดครับด้วยเหตุน,นี้แหละทีมนักวิจัยจากบริษัท Microsoft ์เขาก็เลยได้เริ่มสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เอามาใช้แก้ปัญหาทางตรรกศาสตร์แบบนี้โดยเฉพาะเลยมีชื่อว่า s a t t e Theorem Prover ซึ่งก็ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่12ปีก่อนแล้วครับและมันก็ยังมีการใช้งานเป็นที่แพร่หลายในหลายๆวงการมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ จาก3าตัวอ,อย่างที่ Matt แมทเล่าให้ฟังไปนะครับผมก็ตั้งใจจะไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนี่แหละเริ่มจากเรื่องใกล้ๆตัวอย่างการให้เหตุผลจนมาจบที่เรื่องวิธีการแก้ปัญหาด้วยตรรกศาสตร์ที่มันค่อนข้างจะเฉพาะทางนิดนึงนั่นแหละครับแต่ว่าหลังจากวันนี้เนี่ยนะครับผมก็หวังว่าแต่ละคนน่าจะมองเห็นภาพกันมากขึ้นครับว่าเราจะเรียนตรรกศาสตร์ไปทําไมครับ ถ้าเกิดคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี though, ้ก็สามารถช่วยกันอุดหนุนช่องแมทเล่าให้ฟังผ่านทาง QR Code ้อันนี้ได้เลยครับและผมก็ต้องขอขอบคุณเมมเบอร์ทุกคนสำหรับการสนับสนุนครับโดยเฉพาะเมมเบอร์เลเวลสาคุณเดบฮาคุณฮานานะคุณดายาตคุณสาโรธคุณสตัมพพพคุณดาร์กสไลเวอร์คุณกล้านรงคุณภาคคุณเกรดบุมคุณเอ็นเอลคุณตุนเอคุณรักหน้าที่คุณวัฒนาวิทย์คุณพี่ปูเนเบรนคุณโกการคุณบุกกี้คุณจับพีคุณวรั์คุณซูเปอร์เบิร์ดคุณว คุนทราฟิกแจมครับขอขอบคุณทุกคนมากครับ